ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพ่อ
วันเกิดทำไมคนถึงชอบเป่าเค้กลูกถามหน่อย
เอ้า ทำไมพ่อโง่จัง
เอ้าทำไมว่าอย่างนั้นนะลูก
ถ้าพ่อเป่านกหวีดข้างบ้านก็จะด่าพ่อสิ
เอา
แม่นควบมันเว้าแล้วเนาะ
โอ้ยจักสิว่าจังได๋กูไปบ่เป็นคือกันแล้วกูเลิกเงินครับ
พ่อพ่อพ่อ
ไม่ล่ะ
หนูว่าจะไปเชียร์กีฬากับพ่อ หนูต้องใส่ชุดกีฬาไปไหม
ว่าไปเชียร์กีฬาจะไปใส่ชุดกีฬาหยังใส่ชุดหยังก็ได้
อ้าว ถ้าไปเชียร์กีฬาก็ต้องใส่ชุดกีฬาสิพ่อ
เอ้าหมอนี่หาพอพาไปเบิ่งหมอลำมึงสิบ่ใส่ชุดหมอลำมันติ
ก็เขาเป็นงั้นแหละ
โอ้เบิดคำสอนมันคักหามเลย
เดวิดเดวิด
ไม่เอา
จะเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ไอ้กำลังเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวหยัง
มั่วไอ้มันบอกว่าใน Facebook ถ้าใครไม่มีการเคลื่อนไหวมันเฉียวออกจาก Facebook ว่าซั่น
มันมีการเคลื่อนไหวสิเอาออกจาก Facebook
แมนไอ้เลย Facebook
โอ้ยมันคนละเคลื่อนไหวเขาหาเอ้ย
เอาบ่
เดวิดเดวิด
ไม่ได้ล่ะ
จะสิไปใส่เด่น
ว่าว่าจะไปเล่นกีฬาอบตของเขาเหรอ
ไปเล่นกีฬาบ่ต่อ
แมน
เจ้าเล่นกีฬายังเป็นนำเขา เตะบอลเป็นซะบ่
บ่แล้วเตะเป็น
อ้าวเตะบ่เป็นสิไปเฮ็ดหยัง
ว่าจะไปถือกระติกน้ำให้เขาน่ะ
ไปซื้อกระติกน้ำให้เขา
แม่น
แต่งตัวเต็มยศนะไปซื้อกระติกน้ำ
แม่น
โอ้ยเถ่าหาเอ้ยแม่นว่าเรียนเป็น
ชาชา
อะไรพ่อ
เป็นหยังด้วยนี่
เล่นบอล
ว่าจะเข้าห้องนะไปเข้าห้องมันฮ้อน โอ้ยหมอนี่ เอาไม่ใช่ นั่งทำอะไรนี่
เอ้า ก็พ่อบอกให้หนูมานั่งในร่มไง
พ่อบอกให้มานั่งอยู่ในร่ม
ใช่
มันโมเมนต์ร่มแบบนี้ ในห้องไงผมไม่ให้มึงมานั่งในห้องโอ้ยขามเลย ขับสวดของมึงขับเนาะอ้าถ้าเรื่องปวดหัวมึงนี่